ขวดใหญ่แค่10 บาทเต็นท์รถสวยจ่าเจตครับผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับโทร 0863557893 ขอบคุณถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B ครับโทร 020265888 โดยบริษัทโนวาออร์แกนิกพร้อมด้วย JJ by Memory ครับแล้วก็ JJ มวยไทยปอซาวน่านะครับโดยคุณจิ้น JJ ที่ขอนแก่นขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยก3เททิ้งไปบ้างครับแก่นแก้วหลังๆนี่ก็มีแพ้ประคาแพรวๆคนเดียวนะครับส่วนเดชเพชรนี่ผลงานล่าสุดนี่น็อกเพชรรุ่งสิทธิ์คุณโนดยก4เอาเคลียร์แหม่โอ้โหแหม่เสียหลักไปเองครับใกล้ๆเลยครับยกนี้นี่แก่นแก้วไม่ตั้งรับแล้วครับชวนรุ่นพี่ทะเลาะแล้วครับมาเอาขึ้นคอได้ครับขึ้นคอได้ครับจับได้ครับแหม่บิดไปบิดไปกรรมการออกแรงเยอะหน่อยครับ
หลุดออกไปนอกเชือกทั้งสองคนแล้วครับ กรรมการชัยยุทธครับลากมาเริ่มกันที่กลางเวทีครับนี่ครับยกนี้นี่เกมเปิดแล้วครับไม่ต้องดูจะโอ้ยศอกซ้ายแก่นแก้วครับได้เฮครับแต่ว่าเดชเพชรยังไม่มีอาการครับดูในครับต่างคนต่างล็อกแล้วก็ตั้งไว้ครับตีเหน็บๆจิกๆยังไม่เน้นแหละครับวงในครับเน้นออกอาวุธยาวๆกันไปก่อนครับยกนี้เกมเปิดอย่างที่บอกครับแข้งซ้ายไปครับเดชเพชรแก่นแก้วซ้ายคืนเอาต่างคนต่างไม่ยอมครับซ้ายกับซ้ายซ้ายกับขวามีมาหมดแล้วครับ
โอ้ย โอ้โหมาโดนเข้าไปเฉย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 ครับไม่สนมาเปิดเกมชวนทะเลาะเหมือนเดิมโอ้โหหักล้มไปครับสวย
ว่ายกนี้นี่เกมเดือดแล้วนะครับเอาปักหลักใกล้ๆโอ้
อุ้ย
ยสวนหมัดมาครับ ซ้ายกับขวาครับซ้ายจากนครศรีขวาจากสุราษฎร์ลูกหลานแดนใต้เหมือนกันมา แข้งขาอ่อนเสียหลักไปอีกครั้งหนึ่งครับ
หมุนจังหวะนี้ครับแม่ใช้เหลี่ยมนิดเดียวครับเดินต่อครับไปแก้วศอกซ้าย เดชเพชรก็ศอกเหมือนกันครับแม่ศอกกับศอกครับซ้ายกับขวาปักใส่กันแล้วครับต้องดูครับใครแม่นใครคมกว่ากันมาดูนายครับแก่นแก้วพยายามจะขวางหน้าเดชเพชรพยายามจะสอดในขึ้นคอได้ไหมนี่ครับแม่เดชเพชรขึ้นไม่ได้ก็เกี่ยวลงไปก่อนเลยครับเอารูปเอาทรงครับโชว์เหลี่ยมโชว์กึ๋น
โอ้โหนี่ครับ มาเรียกว่าทำได้ดีเหมือนกันครับฝ่ายแดงแก่นแก้วมาแต่ว่ามาเสียจังหวะสุดท้ายนิดเดียวไม่เป็นไรครับมาว่ากันต่อว่ากันต่อตีแก่นแก้วเสียบมาเดชเพชรเสียบ ตอนนี้คู่นี้มาความมันความดุเดือดทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเลย
โอ้โหวันนี้นี่แก่นแก้วมาชวนรุ่นพี่ทะเลาะนะครับแต่ว่าโดนหนักๆแล้วอย่ามีอาการให้เห็นครับซ้ายไปครับแก่นแก้วเดชเพชรนี่รอครับรอจังหวะบวกถีบไว้ก่อนครับโอ้โหคู่นี้กลายเป็นของดีเลยครับไม่มีใครยอมใครครับ
โอ้โหเปิดเกมมาต้นๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่าพอยก3มาครับเกมเปิดครับทั้งคู่นี่เดินหน้าใส่กันครับออกอาวุธนี่ไฟแลบครับดูครับศอกซ้ายของแก่นแก้วแข้งขวาของเดชเพชรไม่ยอมกันครับทันกันครับทีต่อทีมึงทีกูทีใครที่ใครอยู่ครับแข้งซ้ายแก่นแก้วแม่ดึงหลบไปได้
โอ้โหนี่ครับมาช่วงปลายยกที่3นี่ครับโอ้โหศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองติดเข้าไปไฟแดงแก่นแก้วหมดยกหมดยกพักคู่เดียวครับ มาดีจริงๆครับอ่ะตามกันต่อยกที่4
ลุ้นกันต่อเลยนะครับนี่เป็นคู่รองนะครับแก่นแก้วพลเยี่ยมแสนครับกับเดชเพชรวอสังประภัยครับ117ครับยังน่าสนใจนะครับอ๋อเกี่ยวซ้ายไปเตะขวามาเกี่ยวคืนไปครับโอ้โหเนี่ยครับไม่มีของฟรีครับบนเวทีไม่มีของฟรีครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ชิงไหวชิงพริบแล้วก็วัดความโอ้ยศอกซ้ายแก่นแก้วครับแม่น้ำกระจายครับเพชรเดชนี่ครับต้องเก็บค้างไว้ก่อนครับพยายามจะโอ้ยจังหวะนี้ก้มหลบครับแม่ก้มไปโดนแข้งแต่ว่าไม่เป็นผลครับฮุกซ้าย2ทีเบิ้ลเข้าไปทำได้ดีเดชเพชรโอ้โหดูครับฮุกซ้ายตามด้วยแข้งแก่นแก้วพยายามโต้แข้งซ้ายเอาแล้วครับเกมคู่นี้ยกนี้เดือดเหลือเกิน
โอ้โหนี่ครับมาสงครามเข่าวงในเอาเดชเพชรคีบนี่ครับโอ้โหนี่แม่มาได้จังหวะสุดท้ายครับเดชเพชรแต่เลือดมาแล้ว
โอ้ยเลือดมาแล้วครับน่าจะโดนศอกแล้วครับเพราะว่าโดนดักไปหลายทีครับเทไม่ล้มครับโอ้โหวันนี้3คู่ครับมีแผลแตกทุกคู่ครับบวกกันต่อหักล้มแม่จังหวะนี้ครับ ยังหักล้มได้อยู่นะครับเดชเพชรครับ
โอ้โหดูครับอุณหภูมินี่เดือดขึ้นเรื่อยๆครับเดชเพชรเปิดเกมเดินเลือดขึ้นหน้าแล้วครับดูครับบ้าเลือดหรือเปล่าจับในได้ครับแหมจังหวะล็อกไม่ได้ครับตั้งไว้ก่อนตีเหน็บๆกันไปครับแก่นแก้วก็ไม่ยอมครับถือว่าไล่แขนตั้งไว้ได้ดีครับ ไม่มาถึงตรงนี้ครับต้องบอกว่าโอกาสครับ เปิดทั้งคู่แต่ว่าแม่ทางด้านของเดชเพชรดูครับบริเวณที่คิ้วด้านซ้ายครับต้องดูครับว่าบาดแผลมันอยู่ในจุดอันตรายหรือไม่แต่ว่าเลือดเนี่ยไหลเข้าตาแน่นอนแล้วครับไม่สนครับเดินเบียดเข้าไปสับโอ้ยเสียบเข่าแต่ว่าโดนหักทิ้งไปครับเดชเพชรลุกขึ้นมาลุยต่อเบียดเข้าไปสับศอกขวา
โอ้โหนี่ครับมาดุเดือดเลือดพล่านของจริงครับวันนี้ศึกเพชรยินดีคู่1คู่2คู่3มาละเลงเลือดไปหมดแล้วครับนี่ครับมาศิลปะการต่อสู้ที่ทั่วโลกให้การยอมรับเลยครับมวยไทยมาอันตรายทุกลูกเลย
โอ้โหวันนี้ใครไม่ได้ดูศึกเพชรยินดีนี่เสียดายแทนครับศอกมา ติดตัวตี วงในตีได้ไหมตียัดเข่าเข้าไปครับแม่มันใกล้เชือกครับกรรมการดึงมาสู้กันต่อครับ
โอ้โหดูครับไม่มีใครยอมใครครับสัปดาห์ก่อนครับ แฝดอีกคนของเดชเพชรนี่โดนแตกเหมือนกันครับแต่ว่าเอาชนะได้วันนี้มาดูครับเดชเพชร แตกเหมือนแฝดเขาดูครับเดินลุยจับในครับอ้าวโดนล็อกแขน พยายามจะดิ้นครับเดชเพชรแก่นแก้วนี่วงในตั้งครับชกเกมรับเลยครับวงในแม่ดูมันหลงมั่นใจครับพอเปิดแผลแตกให้เดชเพชรได้นี่ดูแก่นแก้วนี่มั่นใจขึ้นเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมา แต่ว่าแตกแต่ก็ไม่สนครับมารูปเกมการชกเหมือนเดิมครับเดชเพชรมาแตกก็เดินเดินเหมือนเดิมมียิงหมัด 1-2 สลับ นี่ครับมาแก่นแก้วเจ้าฝีมือทำได้ดีเช่นกัน
โอ้โหนี่ครับศึกเพชรยินดีครับติดกันตัวมาเอาบิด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 มาถ้าใครล้มไปอยู่ข้างล่างนี่เป็นเรื่องเลยครับยังไม่มีใครล้มครับ
โชคดีแล้วครับแม่พระป่ายังไม่คว่ำครับยังได้ลุ้นกันต่อโอ้โห
เลยครับแล้วหลังเกมก็ติดตามได้นะครับในแฟนเพจเพชรยินดีมวยไทยแล้วก็มวยเด็ด789ครับเชื่อว่าคู่นี้หลายคนอยากจะไปดูหลังเกมครับ
ตามกันต่อครับยกสุดท้าย3นาทีที่เหลือครับ โอกาสยังเปิดทั้งสองฝั่งครับแต่ว่ายกนี้ทางด้านของแก่นแก้วนี่ดูมั่นอกมั่นใจกว่าแล้วครับดูครับออกมาตั้งรับขณะที่เดชเพชรครับ ก็ดูครับยังไม่หยุดครับเปิดเกมเดินเข้าไปแผลแตกแล้วก็เลือดที่ไหลออกมาของเดชเพชรนี่ไม่ได้สร้างปัญหาแล้วก็สร้างความกดดันหรือว่าอึดอัดให้กับเจ้าตัวเลยครับเปิดเกมเดินได้ต่อเนื่องครับแม้ว่าจะมีบางจังหวะที่เลือดไหลเข้าตาทำให้การมองเห็นนี่ลดคุณภาพลงไปแต่ว่าเดชเพชรเองก็ดูครับพยายามออกอาวุธอย่างต่อเนื่องครับ ยกนี้ออกมาโอ้โหดูแก่นแก้วครับพอไม่เดินครับชกในสไตล์ถนัดของเขาครับดูว่าจะคุมเกมได้แต่ว่าจังหวะนี้ครับโดนหักล้มลงไปครับไม่พอทำได้เดชเพชรดูมั่นใจเลยครับดูครับ
นี่ครับมาติดเข้าไปเหมือนเดิมเดชเพชรครับ มาเรียกว่าถอยหลังไม่เป็นอยู่แล้วโอ้โหแต่ว่าแก่นแก้วครับแก่นแก้ว นี่ครับแก่นแก้วมาต้องสลับหน้าที่กันบ้างแก่นแก้วเดินซ้ายมาซ้ายสวยๆก็ทำได้ดีครับไฟแดง
ต้องมีเสียงปรบมือนะครับชกกันได้สนุกเร้าใจเนี่ยครับโอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงชิงไหวชิงพริบครับหลุดนิดเดียวไม่ได้เอาซ้ายครับ ทางด้านเดชเพชรนี่ก็ยืนใกล้ๆครับไม่เดินไม่ถอยครับเพราะว่าถ้าถอยนี่แม่มีเสียงแน่นอนมีเสียงเจียวแน่นอนครับ
โอ้ก็ต้องบอกว่ามากยิ่งมากยกก็ยิ่งหลายอารมณ์แล้วครับสำหรับมวยคู่นี้ครับแก่นแก้วพลเยี่ยมแสงกับเดชเพชรวอสังประภัยครับมีบางยกที่บู๊กันแบบโอ้โหสุดๆครับแต่ว่ายกนี้ครับมาวัดหัวเขาเรียกว่ามาชิงจังหวะครับตื่นเต้นไปอีกแบบแล้วครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างกลัวจะพลาดครับเพราะว่ามันยกสุดท้ายแล้วก็เหลืออีกนาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ
นี่ครับปรับเกมกันบ้างครับมาฝ่ายน้ำเงินเดินมา4ยกกว่าๆตอนนี้เปลี่ยนบทบาทหน้าที่บ้างแก่นแก้วขยับเดิน นี่ครับโอ้โหวันนี้มา ทำท่าจะมั่นใจแล้วครับฝ่ายน้ำเงินแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแก่นแก้วแก่นแก้วครับมาง้างซ้าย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 
เวลายังเหลืออีก50วินะครับ คู่รองครับแก่นแก้วกับเดชเพชร จบคู่นี้นี่ก็ติดตามเลยนะครับคู่เอกครับเสาโท ออัจฉริยะนะครับกับเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมครับ ต่อยหมัดเอามา โดนหมัดเสียหลักไปเหมือนกันครับโอ้ เวลายังเหลือนะครับ
ดูครับแก่นแก้วก็ยังไม่หยุดครับ เดินเข้าไปครับ หาจังหวะออกอาวุธแล้วครับ ขณะที่เดชเพชรเองครับมั่นอกมั่นใจครับต้นยกเดินครับ หลังจากทำได้ก็ออกมาตั้งรับครับแหมเกมคู่นี้ก็ต้องบอกว่าคู่คีสูสีแล้วครับ ยังคงเดินต่อเนื่องครับแก่นแก้ว สิ่งที่แปลกตาไปไฟนี้สำหรับแก่นแก้วครับปกติแล้วเขาจะเก่งในเรื่องของการชกเกมรับครับวันนี้ปรับลูกเดินมาถือว่ามีพัฒนาการที่ดีครับ
หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเราดูการประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับโอ้แต่ว่าชกกันแบบสนุกเลยครับคู่นี้ แก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์ฝ่ายแดงนะครับกับเดชเพชรวอสังประภัยฝ่ายน้ำเงิน นี่ครับชกเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมนี่ปรบมือให้ลั่นสนามเลยครับ เดี๋ยวต้องดูครับ กรรมการรับไปให้คะแนนท่านสุดท้ายหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับเดชเพชรวอสังประภัยเอาชนะคะแนนแก่นแก้วพลเยี่ยมแสนไปแบบสุดมันเลยครับเราพักคู่เดียวครับคู่ต่อไปคู่เอกเสาโทออัจฉริยะเจอกับเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมตอนนี้พักคู่เดียวครับ